มาครับพี่เบน
สวัสดีครับน้องทีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เบนสวัสดีครับวันนี้ก็ถึงเทศกาลเขาเรียกธรรมเนียมของที่ร้าน
ปีเก่าจะ เริ่มเข้าสู่ปีศักราชใหม่
อ่าที่ร้านเนี้ยก็จะ ลดราคาทุกคัน
ลดทุกคันปกติก็ลดอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าเรามาเร็วไงเขาแปะป้ายยังไม่เสร็จ
อ่า อ๋อให้ดูคร่าวๆ
ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน เออ
เอาใจสำหรับคนดู
ใช่
เอฟ ซี ทุกคนนะจะได้แบบเห็นว่าเฮ้ย
อ่า
คันนี้ราคาเท่าไหร่ลดเท่าไหร่อ่าราคาเต็มเท่าไหร่ลดเท่าไหร่
ใช่ใช่เออ อันนี้เดี๋ยวเราไม่ระบุแล้วกันว่าเป็นเสือมงเสือหมอบเห็นมีป้ายราคาปุ๊บโบบอกป้ายราคาเลย
อ่าไปดูกันเลยกัน
อ่าอันนี้ก็เป็น
อย่างคันนี้
จี ที เจ็ดพันห้าเหลือห้าพันห้า
ลดไปสองพันเลยนะ
สองพัน สองพันสองพันยังไม่พอเขาก็ยังมีการจับฉลากอยู่ อันนี้คือรางวัล กติกายังไงนะพี่เบน
ก็คือซื้อหนึ่งพัน
อืม
ตั้งแต่หนึ่งพันบาทขึ้นไปก็สามารถ
อ่า
มีคูปอง
อ่า
ชิงโชค
ก็จะมีจักรยานสองคันกับทองเท่าไหร่นะ
หนึ่งสลึง
ทองหนึ่งสลึงเลย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดใครได้ทองเนี่ยไม่อยากได้ทองแลกเป็นเงินเขาก็ให้นะ
อ่าแลกเป็นอย่างอื่นก็ได้
แล้วโอกาสเยอะไหมวะพี่เบนตอนนี้
ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบสองร้อยแล้วมั้ง
สี่ร้อยเปล่า
สี่ร้อยเหรอเอาสี่ร้อย
ในกระปุกนู้น
ก็ถึงโน้นนะ
นะ มาเรามาดูกันดีกว่าเอาคร่าวๆอันเนี้ยเราแค่โชว์ราคา
ครับ ครับ ครับ
คลิปโชว์ราคาเลย
โชว์ราคา
พี่เบนเหนียวหน่อยดิ ดาฮอนนู้น
ไอตัวดาฮอนตัวนู้นเป็นดาฮอนเอสเปรสโซ่
อ่า
จาก เจ็ดพันห้าร้อย เหลือห้าพันห้าร้อยยี่สิบหก
เหลือ อ่า
นิ้วพับได้
ครับผม
แล้วอีกคันหนึ่งเดี๋ยวไปดูไปฮะ
อ่า
เป็นคอนนันเดล
แคนนอนเดลนะ
จาก แปดพันห้าร้อย
แปดพันห้าเหลือห้าพันห้า
เหลือห้าพันห้าร้อย
คิดดูดิหายไปสามพันสามพันเนี่ยนะ เอาไปซื้ออีกคันหนึ่งได้เลย
เออ
อ่า
เอาส่วนลดไปซื้ออีกคันหนึ่งนะ
ใช่ หามาไล่ไล่
ครับ
นะ อันนี้เราเอาป้ายก่อนอย่าเพิ่งไปก่อน
ครับ ประมาณเดือนธันวากับเดือนมกราคุณมาได้เลย
มา อันนี้ก็ยังมีไฟฟ้าอยู่นะ
ไฟฟ้าก็มาเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวค่อยมานั่งไล่
ครับ
มาเนี่ยอย่างอันเนี้ยเห็นป่ะ อันนี้คองนาโก้
โคโนโก้
หมื่นแปด
จากหมื่นแปด
อุ้ย หายไปห้าพัน
หายห้าพัน
ถ้าตอนนี้ใครอยากได้ตังค์นะผมบอกเลยนะบอกเมียว่าซื้อหมื่นแปด
แล้วหักส่วนต่างไว้
เออเก็บไว้ห้าพัน
นี่มันเจ๋งมากเลยนะ
จ้า อันนี้เป็น
ไม่เจ๋งไม่ใช่เจ๋งเรื่องนี้นะ เรื่องเรื่องเรื่องไอเดีย
เรื่องความชั่ว อันนี้เป็น
เปียงที่
เบียนชี่
วินเทจ
หนึ่งหนึ่งเหลือเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าไม่ถึงไม่ถึงแปดพัน
มีสองคันนะ
มีสองพันด้วย
มีสองคัน
เจ็ดพันห้าวินเทจ
อ่า พานา
พานาโซนิก
นี่ไง คอไม่ค่อยดูเห็นหน้าเขาเขียนให้ด้วย
อ่าแจ้งไว้ด้วย
อ่า
อันไหนไม่ดีก็บอกไป
อ่า
รับได้ก็รับไป
อ่า อันนี้
จีออส
อันนี้คืออะไรวะ
อิตาลี
อ๋อ
จากหมื่นสี่ห้าร้อยเหลือ
แปดเก้าพันแปด
เก้าพันแปด อันนี้ล่ะ อาร์เชอร์
อันนี้ อาร์เชอร์ หมื่นแปดเหลือหมื่นสองห้า
คาร์บอน
หายไปหกพัน
อืม อ่ามีสองที่
อันเนี้ยผมว่าราคาก็ ไม่ได้หนีกันเยอะหรอกก็ใกล้ๆเคียงกัน
ครับ
ไปดูก่อนอันนี้มีป้ายเดี๋ยวอันนี้ไม่มีป้าย
อันนี้มีป้ายนะ
มีไหม
นี่พันเก้า
เฮ้ย พันเก้า
จริง เอ้ยผิดเปล่าวะ
คันนี้ที่พี่เบนชอบเปล่าเนี่ย ใช่ดิ
เฮ้ยทำไมเหลือแค่พันเก้าวะ บอกราคาผิดป่ะน่ะ
อันนี้ไม่รู้นะทักมาถามพี่แลนดูเอาแล้วกัน
อ๋อ ไม่ได้เล่นมุกแน่
เอออ๋อแคมแพ็ค
หมื่นหก ก็ว่าอยู่มัน
มันถูกเกินไปนะ
เออมัน
คือถ้าเกิดตั้งกี่นี้
ตกม้าเลยอ่ะ
ราคาตั้งกี่นี้คือหิ้วกลับบ้านเลยใช่ไหม
เออกูจะเอาแม่งไปเลย
เอาไปโชว์เลยใช่ไหม
เออซื้อปลัดทิ้งไว้เฉย
เออมามา
ตอนนี้ก็ไม่ได้ขี่แล้วไม่ได้ปั่นไอ้คันนั้นก็แขวนไว้อยู่
อันนี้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 
อันนี้ยี่ห้ออะไรเทค
เทค
เทคหนึ่งศูนย์ห้าเลยนะ
เอออันนี้มันราคาไหนไม่แน่ใจอ่ะ
นั่นได้ราคานี้แหละราคา
อันนี้นะ
อ่า
ดูจากรอยปากกานะ อันนี้ปากกาเก่าแล้วอันนี้เนี่ย
เก่าเก่า หมื่นหนึ่งพันอันนี้อะไร
อันนี้
มูซิโลเซอร์เออมัน
หมื่นเก้าหรือหมื่นสี่
หมื่นสี่เป็นอูทิก้า
สิบเอ็ด speed Ultegra
ตัวนี้อะไรไลเล่
หมื่นหกห้าเหลือหมื่นสอง
ตัวห้าเลยหมื่นสอง
หนึ่งศูนย์ห้าสิบเอ็ดเกียร์ อันนี้ อิตาลี ใช่ป่ะ
ครับ
หมื่นหกห้าหรือหมื่นสองห้า
หนึ่งสองห้า
อันนู้น
จี ออ จี ออ
จีออส
อันนี้อะไร
หมื่นหกห้าหรือหมื่นสอง
โฟกัส อ่า
ร้อยห้าสิบเอ็ด
เกียร์
speed
สิบเอ็ด speed สิบสิบ speed กับสิบเอ็ด speed ต่างกันยังไง
ก็ต่างกันก็คือเลขสิบกับสิบสิบเอ็ดก็สิบเอ็ด
ฮ่า เกียร์เออความละเอียดไงความละเอียดของฟัน
เออ ความละเอียดใช่ไหมอ่า
เวลาเรามันมีจะมีช่วงว่างแกลบที่มันมันต่างกันอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าเกียร์ที่แบบว่าใส่ มันต้องใช้แรง
อ่า
ต่างกันอ่ะเออ
ครับผม อ่า
มันจะ smooth ต่างกัน
หมื่นสี่ห้าเหลือหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งห้า
เมริด้า
เออสองหมื่นแปด
ชุดขับเป็นคาลิก
เหลือหมื่นเก้าห้าร้อยคาร์บอนแคมแพ็ค
พิเนเรโร แคมแพ็ค
นะครับ
หมื่นเก้านะ
ไดแอนนะครับเป็นหมื่นแปดเหลือหมื่นสองนะคาร์บอน
หมื่นสองอ่า
อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้หมื่นสองเหลือแปดพันห้า
หมื่นสองแปดพันห้า
นะครับ อันนี้หมื่นสองเหลือเก้าพันนะครับ
สีสวยนะ
ไหนสีเนี้ยเหรอ
อ่าสี
ไม่ถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เลยก็ได้นะเท่ดิ
อ๋อชอบวินเทจ
เออ
จากแปดห้า
เหลือ
ห้าพันแปด
ห้าพันแปดถูกนะ อีกแถว
ข้างหลังข้างหลังยังมีไหม
มีมีมีแถว ชอบนะชอบที่ติดราคานะ
มันง่ายสำหรับเราไง
แล้วก็มันง่ายสำหรับคนดูด้วย
เออแต่มันยากสำหรับ
คนเจ้าของ
คนทำไง มันต้องใช้เวลา
มือหนึ่งโอ้นี่ลดเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
มือหนึ่งเหลือหกพันแปด
หกพันแปด
อันนี้หมื่นสองเหลือเจ็ดพันห้า อันนี้อะไรเนี่ยออเบียเอออันนี้ก็เบียงชี่เหมือนเดิม
ออเบีย เจ็ดพันห้า
เฮ้ยพันห้าป่ะเนี่ย เออ
แล้วก็ใจแอน
อ่ะดูนะ เท่าไหร่
อูเทก้าจากหมื่นแปดเหลือหมื่นสามห้าร้อย
อ่าสีเขียวนี่ล่ะ สีเขียวหมื่นสี่
เมอรินดา
เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ห้าร้อย
แล้วก็โฟกัส
อ่าเท่าไหร่
หมื่นหกเหลือหมื่นสองห้าร้อย
อ่าคัน
พินาเรโล
หมื่นเก้าห้าร้อยเหลือหมื่นสาม
สี่ส่วนนะคันนั้นอ่ะ
ใช่ อันนี้เอาเท่าที่เราเห็นป้ายก่อน
อ๋อไม่มีป้ายสุดท้ายเอาป้ายสุดท้ายหน่อยไหม
ป้ายสุดท้าย
ป้ายสุดท้าย ท้ายสุด
ต้องใช้ลมเป่า ไม่หลุด อันนี้ป้ายเอ้ยเจ็ดพันเก้าเหลือห้าพันห้า
เอ้ ย ห้าพันห้า
อะไรก็ไม่รู้
อาเชอร์
อ๋ออาร์เชอร์ใช่ไหมอ่ะ
อาเชอร์เป็น เอ่ออังกฤษอังกฤษเลยอะไรวะ
ครับผม ได้
อ่าเป็นวิ เอ่อไฮบริด
อันนี้คือที่ร้อยๆอยู่นี่ก็คือเขาไม่ได้ว่ารถมีปัญหาใช่ไหมพี่เวนเขาแค่แบบมัน
ก็เพิ่ม มุมมองการ
แฮกเจอร์
ให้ง่ายขึ้นได้ได้สะดวกขึ้นด้วยว่าถ้าเกิดแขวนไปแล้วคันนี้เป็นยังไงเพราะบางทีวางข้างล่างมันเยอะมองไม่เห็นไง
อ๋อ เออ อ่าอ่าอ่า
มันก็จะทำให้หลากหลาย
เยอะ
และอย่าลืมลืมย้ำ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 
ว่า
จักรยานร้าน Landbike พุทธมณฑลสายหกก็คือรับเปลี่ยนซื้อขายจักรยานทุกชนิด
อืม อืม
อ่าเพียงแต่ว่าแจ้งมานิดนึงว่าจากร้านของเราซื้อจากเราเราก็คือยินดีรับ
อ่า
turn เปลี่ยน
เออเออ
ส่วนต่างหรืออยากได้คันใหม่อะไรจัดไปก็ได้เลยหมดเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญก็คือ
อ่า
คืนกำไรให้กับลูกค้าช่วงปีใหม่นี้ก็คือซื้อหนึ่งคันตั้งแต่
อ่า ครับ
หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัล
ครับ
สูงสุดนะครับหนึ่ง
ทองหนึ่งสลึง
สลึงนะครับรองลงมาจักรยานสองคันนะครับผมแล้วก็มีของชำร่วยเล็กๆน้อยๆที่อยากจะมอบให้
จักรยานสองคัน
แทนคำขอบคุณ
คำขอบคุณ
สำหรับทุกคนที่เป็นลูกค้าแลนด์ไบค์
จับฉลากคนที่หนึ่ง
พุทธมณฑล หนึ่ง มกราคม
มกราโอเคเดี๋ยวเห็นว่าเขาจะไลฟ์ด้วยเนาะ
ขอบคุณครับ ได้ครับผม
ครับ